เริ่มเลย โอเคมาเริ่มกันเลยผมได้เป็นตัวเลนบนนะ
เฮ้ยทำไมหันหน้าใส่กันนี้วะ อันนี้ปกติใช่ไหมเนี่ย
ฮะ เออ <laughs> เออเนาะ โอ้ยทุกคนไม่ใช่ปกติบางคนไม่ปกติมีหมีตัวหนึ่งเดี๋ยวนะไม่ใช่หมีนี่ หมูป่าหมาปู่ เดี๋ยวเราไปอะไรนู่นอ่ะเพื่อน เพื่อนไปทำอะไรนู่นอ่ะ เอ๊ะ ใครอ่ะ
เฮ้ย ยาสุโอะ
ยาสุโอะเหรอ skin เหรอใช่ยาสุโอะนี่
ใช่ไหม
ไม่
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เฮียน้อง
ไปทำอะไรนู่นน่ะ
ได้เวลาละ
เฮ้ยอัดคลิปเจอของดีเลยเราติดตามยาสุโอะกันนะครับ
เฮีย
โหเขาฟันกันแล้วอุ้ยเขาปล่อย skill ลมหมุนอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย
ฟึดบัดโอ้ยสุดจัดครับ
เปิดบัตรไอ้น้อง
ดูดูดูเขาจะทำอะไรต่อเขาจะฟาร์มป่าตัวต่อหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหอุ้ยเขาวางวอร์ดไว้อันนึง ทำอะไรต่อ
นี่โคตรโหดเลยว่ะ
กลับไปฟาร์มนะเพื่อนนั่นป่าเขา
เอาป่าวะ
โหดจัดจัด
มีจาสุโอะมันไม่ค่อยมีคนเอาป่าวะโคตรจะไม่ซอบป่าเลยอ่ะ
โอเคแต่ผมปรับภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันเล่นนาน
เมื่อกี้นี้ภาพอาจจะแตกๆนิดนึงนะ
อืม
นี่เป็นไงตัว เอเลี่ยนปริศนาไม่รู้ตัวอะไร เอเลี่ยนปริศนา เจอเอเลี่ยนปริศนาเข้าไป
อ๋อ
นี่เอเลี่ยนปริศนา เป็นไงเอเลี่ยนปริศนาไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันผมเพิ่งเคยเล่นอ่ะตอนแรกยังออกรองเท้าไม่เป็นด้วยซ้ำ ตายนะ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  ตายเนาะ นี
เฮ้ย่ ซัดในป้อมเลยเหรอ
เป็นไง ใช่ ผมจริงเขาเล่นในป้อม มาดิเข้ามาเลยใครอ่ะ จะรู้จักสักตัวก็อยากเล่น นี่ไง นี่ตัวนี้ถ้าลาดคลิปได้มันจะเด้งเลือดได้จะรีเลือด นี่ไงเอ้าไม่ได้ลาดโน ยิ่งเวลเยอะยิ่งตัวใหญ่ นี่ อย่านะอย่านะอย่าซ่านะ ตายนะตายนะ ตีไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเหอะขออันติขอได้อันติก่อนง่ำ กินให้หมดเลยบอกเลย ตีเด้งเลือด โอ้ยบางทีก็ตีไม่ทัน
เอฟนี่มันอ๋อ ไม่ skill รีเร็วอยู่ดีว่ะ
โอ้ยโอ้ยโดนป้อมตีโอ้ยโดนป้อมตี เล่นแต่ในป้อมอ่ะดูดิ ดูดิเขาเล่นแต่ในป้อมอ่ะแล้วจะไปหิวเขาทำไมเนี่ย เกมช้ามากเลย
โอ้ย ยากกูจะใช้
มา
skill นี้แต่แรกเลยนะ
<laughs> สกิลอะไรฟาร์มอะนะ
เออ ไม่ช่วยให้กูฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย
<laughs> เกม กลับไปซื้อเอ้ยเดี๋ยว ถ้าเงินยังไม่ครบสองไม่ครบพันนี่กลับไปซื้อรองเท้าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปซื้อรองเท้าวิ่งเร็ว เฮ้ย โดนลุม มาดูดิโดนลุมอ่ะ ดูดิมันลุมอ่ะ นิสัยไม่ดีนะครับ โอ้นิสัยไม่ดีอ่ะ มันไม่รีบเคลียร์คลิปด้วยอ่ะ ไปละ ก็เข้ามา ก็เข้ามาไอ้หนู อื้อหือ เฮ้ย เออลาคลิปไม่ได้ นี่ไง
ไม่ไป
ต้องรอจังหวะ
ป่าเลย
ใช่
ไม่แกล้งป่าเขาเหรอ
<laughs> ไปแก๊งได้ไง นี่ไงตีดูดเลือด ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของอะไรออกอะไรตีแต่เล่นไปหมดอะ
อืม
เฮ้ย จ้า เอามาเด้ มาเด้ เข้ามา เข้ามา ฮ่าฮ่าฮ่าวาร์ปกลับบ้าน นี่ไงเงินครบ1,000ละ เป็นรองเท้าพุทธดาว ไม่เสียเป็นรองเท้านี่ดีกว่ารองเท้าตีเร็วอยู่ไหน ไงรองเท้าตีเร็ว
อุ้ย แต่ฟาร์มฝั่งนี้ฟาร์มเดียว
แล้วชิ้นต่อไปที่จะออกเนี่ยจะเป็นชิ้น เสริม Ultimate Skill อ๋ออันนี้ก็ดีนะ แต่อยากได้ลด cooldown เร่ง skill เร่ง skill เยอะๆอะอยู่ไหนบ้าง อันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ก่อน บูได้ ulti แล้วอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าได้กินแล้ว เดี๋ยวกินให้หมดเลย เจ้าเหรอ เอาเลยเพื่อน ผมไปช่วยไม่ได้ ยาสุโอะยาสุโอะป่าเหรอหรือว่าอะไรแต่ยาสุโอะไม่ได้ป่านี่ยาสุโอะกลางนี่ ใช่ไหม
อืมมันอยู่กลางมันอยู่กลาง
ยาสุโอะกลางได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เออนึกว่ายาสุโอะป่าไม่ใช่นี่ ก็เข้ามาสิครับ
ไปช่วยไหมเลนบน
เออไม่เป็นไรไอ้นี่ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูไปอยู่กลาง
นี่ไงโดนกินเข้าไป
อืม กูตายโอเคไม่ตาย
นี
โอ่้ย
กลับบ้านไปซื้อของก่อน
โอ้ย
ต้องซื้อ item เร่งฟื้นฟูมา
แม่
ต้องซื้อ item ชิ้นนี้เลยจะได้แบบไม่ต้องกลับบ้าน ข้างไหนคือกรอบฟื้นฟูมานะบ้าง อันนี้คือนิยมสำหรับตัวนี้ใช่ไหม นี่ไงเราสามารถดูได้นี่ว่าอันไหนเป็นนิยมสำหรับใครบ้าง
ไปช่วยเลนล่างดิมันนะ
ดีนะ
เลนกลางไม่น่าเป็นไรเลนล่างแม่งดูเหมือน มีใครเฝ้าเลย คือกลับไปเกยเลย มาเด็
เฮ้ย อย่านะไม่จริง เขาโกง
โอ้ยยังจะโดน
ตัวอะไรอ่ะ
มาดิสัตว์
เลเวน รีเวนไม่รู้ตัวอะไร
โอ้ย โอ้ย
เร็วเกิดขึ้นมา
มาดิ
คืนชีพขึ้นมา
อืม โอ้ย ตายเหรอ
โอ้ไม่จริงโดนป้อมตีแล้ว เอ้ยไม่ใช่โดนป้อมตีโดนเขาตีบ้านแล้ว
ฝั่งไหนตรงกลางเหรอ อ๋อไม่ใช่
คิดว่าเก่งเจ๋งมากเลย
วิ่งแจ้นไปทั่วแมปเร็วกู
เออ
ไปช่วยเลนล่างดิ คนด้านล่าง
ยังไง จะซ่ากับพี่น้อง อันติพี่ยังไม่ได้ใช้อันตินะเมื่อกี้นี้ ตีป้อมก่อน
มาแล้ว
<laughs> ลูกผู้ชายวันดีอ่ะ
ยัดแม่งดีไหม
<laughs> ไอ้อย่าพูดแบบนั้นมาแล้วอย่าลูกผู้ชายพันตีฮีโร่ฮีโร่
กูกะจะวิ่งยัดเข้าป้อมแล้วแต่เพื่อนแม่งถอยก่อนแม่
เออ
เพลงขึ้นแล้วแต่แม่งเข้าป้อมไม่ได้แก้วะ
กดแย่เลย
จัดดิเพื่อนเอาดิ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย มึงไม่ยิงมันเรา
โอ้ยโดนล็อกขา เอามาดี
เพื่อนไม่วิ่งไปวิ่งกลับไม่หยุดเลยมันไม่ยอมตีอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ดูดเลือดเลยเพื่อนอย่าสะอก
แม่งเล่นเชิงไม่หยุดเลยเพื่อนอ่ะ
อย่าสะอกไปไหนกันเด
เน็ตกลางมึงโดนอยู่เพื่อนอย่าสู้
โอ้โหไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวเจอเลยยาสโอะแต่ผมไปไม่ได้ หนีเร็วจัด แต่เขาคนนี้เล่นเก่งนะเนี่ยยาสุคนนี้แรงอะไรเนี่ยแรงกอ่เลียสเลยเนี่ย
นี มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวล9เลยเหรอ เดี๋ยวจะสู้กลับแล้วไปฟาร์มต่อ
เดี๋ยวป้อมแตกนะไม่มากันป้อมแตกนะ นี่ไงตีดูดเลือดต้องตีให้ทัน
ชอบ skill ที่ปัดซ้ายปัดขวานี่เหลือเกิน อันนี้เพื่อนขอตีนี่ก่อน
<laughs>
ไปละไปละไปละ เอา กูมา last shot ซะงั้นนะเฮีย เฮียจะมาตีช่วยไม่ใช่มา last shot ว้าว
skill ไม่มี เอามาเด้ มาเด้ มาเด้นี่ไง ดูถูกพี่เหรอ เลเวล11แล้วนะ สวยครับ
อยู่ล่างช่วยเพื่อน ป้อมมึงแตกแล้วมั้ง
อืมติดดูดเลือดหน่อย
ไอ้เหี้ย อืม อืม
ตีดูดเลือดนั่นแหละ ต้องรอ นั่นแหละ ไม่ช่วยครับเลนกลางจะเอาเลนบนให้ สุดไปเลย
ไม่มี
เรามานาฟื้นฟูกับเลือดฟื้นฟูสักหน่อย เฮ้ยโดนลุม วันนี้เขาลุมอย่านะ อย่าลุมไม่ดี โอ้ยโอ้ยลุม ได้ลุมอย่างนี้ก็ได้เลย จัดให้
มาแล้วเหรอมาไม่ทันหรอ
ใช่
โอ้โหตรงนี้ไม่มีป้อมแล้วมึงยัง วิ่งออกมาสุดขนาดนั้นเลยเหรอวะ อุ้ย
อ๋อคือของสาย support เหรอพวกฟื้นฟูมานา
อุ้ยอุ้ยเฮียไอเนี่ย
ฮะ ใช่ลุมไงโดนลุมอ่ะ แป๊บนึงขอกำเนิดใหม่ปีศาจจากนรกก่อน ขอเลเวลเยอะกว่านี้กัน
นี่ก็แรงเกิน
เดี๋ยวเหอะคอยดู ถ้าเลเวลเยอะกว่านี้นะเจอแน่นอน
ไอ้เฮียแม่งลุม damage เวอร์จัดเลยแม่งตันกูไม่หยุดเลย
ใช่ สองตัวเนี้ยชอบลุม
อยากกูเข้าแล้วปิดเอาดิ เห็นปะข้างล่างอ่ะ
ฮะ โอ้ยไม่เห็นอยู่ลืมดู ก็ต้องช่วยกันนะมั้งเนี่ย อย่างงั้นไม่ต้องช่วยก็ได้เนี่ยอย่าสู้เดี๋ยว โหทำไมเก่งจังอ่ะ
เก๋าเกมเลย
เก่งจังอ่ะ ไม่เห็นมันเล็งตรงไหนเลยมันพระเอกชัด
ไม่ซัดมันละเพื่อน โอ้กูจะตาย
ๆทำไมเขาเก่งจังเลย
สุดยอดเลยว่ะเพื่อน กูโคตรกระจอกเลย
<laughs>
เป็นป่าเมื่อไหร่ไม่กระจอกเมื่อนั้นเลยว่ะกูน่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโดนทุบตี
เหมือนตัวมันเป็นแท้งเลยวะโอ้โหตีไม่ค่อยแรง
อืมจะสู้เหรอ เลเวลเยอะกว่านะจะสู้จริงเหรอ ไปช่วยกลางแล้วกัน
บอลเกิดอะไร อืม
ไปช่วยแล้วครับพี่
มีอะไรเพื่อน
พี่เหมือนนาคอสใน ROV เลย
เฮ้ยทำไมมันติดสถานะไม่หยุดเลยวะ
ใช่
แม่งกด skill สามไม่หยุดเลยจริงๆนะ เลนกลางวะ
ไปเล่นบนก่อน
นัวจัด
ใช่ โหไม่ได้เล่นแย่นะเนี่ยตัวนี้โกงมากเลย
เอาหวัดดีเพื่อน
ชอบมากเลยตัวอะไรไม่รู้ เอเลี่ยนปริศนา รู้สึกว่ารอบนี้มันตัวใหญ่เลยมันหรือมันตัวใหญ่ตามเลือดเหรอเพราะไม่ได้ออกของเลือดเลยตอนเนี้ย
อืม
อาจจะตัวใหญ่ตามเลือดมั้งเนี่ย เอาวะเดี๋ยว ช่วยกันเถอะ
มาตีป้อม
เฮ้ย อันนี้มันซับนี่ ไม่ต้องไปกลัวหรอกตีป้อมเลย โอ้ย โอ้ย
กูตีป้อมไม่แตก
<laughs>
อ้าฮ่า
ซัดไม่หยุดเลยอ่ะ
เหี้ย
โอ้โหซัดกันไม่หยุดเลย
แต่เอาจริงเราจะตายเยอะแค่ไหนสุดท้ายสกอร์เราก็ยังนำอยู่ดีวะ
ใช่
ยาสูแม่ง
เขาลุม
ซัดไม่หยุด
เราไงแต่ยาสุโอะอะเขาหนึ่งคนแต่ลุมเขาหมดเลย ยาสุโอะอยู่ไหนเนี่ย ที่ว่าเป็นยาสุโอะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ไม่มีใครเอาเขาลง ก็แตก
ใช่ เอาเด็กไป
แตก
คลิกขวาได้นะคลิกขวาในแมปมันจะเป็นการเดินไปจุดๆนั้นอ่ะ เราไม่ต้องมาเดินเองเลย
อืมแต่กูชอบนี้มากกว่า ชอบกดเองมากมัน นิ้ว
<laughs>
นิ้วจะได้ไม่เหงากดรัว
ตีไป เจ๋ง
เชี่ย
ขอเลือดนะ ขอเลือดหน่อย
อ้าวตัวที
เฮ้ย ไปเลยเดี๋ยวเคลียร์กลางให้
มันมีอีกต้นหนึ่งอะตรงนั้น
ไม่เป็นไรไปช่วยยาสุโอะเลย
มันต้องการช่วยให้ด้วยมันต้องการให้กูช่วยด้วยเหรอวะ
เออไม่นานแล้วล่ะ
โอเค
แต่ต้องการอยู่นะนั่นน่ะ
มีคนเข้ามาเสริมว่ะ เฮ้ยกูมาตายมั้ยน่ะ
ไม่หรอก
ยาสูแม่งตายต่อหน้ากูเลยเชี่ย
ไปดันกลางให้ เดี๋ยวขอเก็บเงินให้ได้สัก2,000แล้วกันนะค่อยไปซื้อของ
มันแน่ เฮ้ยมันหนีกู
มาเจาะล่างหน่อยเพื่อนเจาะล่างช่วยแล้ว
อืม เกือบเลย
เอาละ อะไร อะไรเพื่อน อะไร หืมพี่อึดมากบอกเลย
กำลังไปเพื่อน
นี่ไง โดนป้อมตีโดนป้อมตีไม่อึดนะโดนป้อมตีอย่างเงี้ย
เก็บเลือดตามทางก่อน
<laughs>
เก็บเลือดตามทาง ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ออกกันไหนดีนะได้เลือดเยอะๆเกาะนี้นะ2,000แล้วเลือดเยอะสุด
แล้วส่งมาเร็ว กูจะตายก่อน
มานานี่ขายทิ้งไปเลยก็ได้นะ
เอาไปจะโซ่ กูให้มึงเปิดก่อนเลย
<laughs> โอ้ยเอาเลย โอ้ยเจสโอโดนลุมแล้วโดนแกงแบงเนี่ย ตาย <laughs> ไม่ไหวหรอกเก่งขนาดไหนอ่ะ
เอาจะสู้กูไปแล้วเหรอ
จ่ายไปตั้งนานแล้ว
ไวจังวะไอ้เหี้ย
ทำไมนัวจังเลยอ่ะดูดิ ที่จริงเราเดินไปตีป้อมก็แตกนั่นน่ะ
อืม แต่กูไม่ได้ตัวหนาขนาดนั้นไงประเด็น
ได้เราจัดการให้ ล่างแล้วกัน
โอ้โห สับป้อมอย่างเดียวอะ
นี่ไง <laughs> ตีป้อมไม่เฉย จบเร็วมากเลย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ